เจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้มาพบกับเมนูอาหารจานเดียวเลยง่ายๆนะเจ้า ข้าวผัดกุนเชียงเนาะ วัตถุดิบหลักเฮาก็มีกุนเชียง ข้าวสวย ไข่ แล้วก็กระเทียมเจ้า เฮามาดูวิธีการทำเลยเจ้า ขั้นตอนแรกเนาะเจ้า ใส่น้ำมันลงไปเนาะ หื้อเดือด แล้วก็ใส่หอมขาวหรือว่ากระเทียมสับของเฮาลงไปเลย หลังจากนั้นใส่ไข่ลงไปเลยนะเจ้า ไข่ลงไปเลย แผ่ไข่ก่อนเนาะ เฮาบ่ต้องคนหื้อมันเละเตื้อ หลังจากตี้ไข่ของเฮาเริ่มสุกเนาะ เฮาก็จะใส่นี่ลงไปเลยเจ้า กุนเชียงของเฮาลงไปเลย ผัดหื้อเข้ากั๋นเลยเนาะ ปรุงรสด้วยผงชูรสนิดหน่อยนะเจ้า รสดี ซอสฝาเขียว น้ำตาล แล้วก็น้ำมันหอยลงไปเลย คนเครื่องหื้อเข้ากับไข่กับกุนเชียงก่อนเลยนะเจ้า พอเริ่มแห้ง เฮาก็ใส่ข้าวสวยของเฮาลงไปเลย ผัดหื้อเข้ากั๋นเลยนะเจ้านี่ อันนี้เฮาจะบ่ใส่ซีอิ๊วดำนะเจ้า หลังจากนั้นเนาะ เฮาก็ใส่ อ่า พริกไทยลงไปเลย วันนี้ขาดผักป้อมต้นหอมเนาะ เฮาบ่ได้ใส่ต้นหอมสักกำ บ่มีนะเจ้าวันนี้นะ ในแขวนเนี่ย อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า นี่เจ้า ข้าวผัดกุนเชียงของเฮา หอมเนาะ ต๋อนนี้เฮาตักใส่จานกั๋นเลยนะเจ้า ข้าวผัดกุนเชียงเฮา นี่นะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับข้าวผัดกุนเชียงของเฮานะเจ้า วันนี้บ่มีอันต้นหอมแหมเนาะ เลยบ่ได้ใส่ หอมขนาดเลยนะเจ้า นี่นะ เป๋นอาหารจานเดียวเนาะ วันนี้เนาะ มาเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นนะเจ้า สำหรับวันนี้เพจอาหารเหนือบ้านเฮา ขอลาไปกับเมนูข้าวผัดกุนเชียงนะเจ้า สวัสดีเจ้า